ดีค่ะเดี๋ยวยายแมวอีแกงปลา ก็เหยียบปลาได้ไหมเนาะดู
ปังกอด
ไม่จ่าย ใกล้เต็มปุ้งเลย แกงมันในตอดได้นะคะเดี๋ยวด้านล่างก็อีมาทำตอนติ้น ต่อเช้ายายแมวอีทำ ลงต้านเล็กๆน้อยๆในงานต่อกระติ้นนะคะ
เดี๋ยวเอาเบียร์
โดยความร่วมมือจากล้านล้านปีปีน้องๆกลางๆบ้าน ป้าป้านานาทุกคน คนละเล็กคนละน้อย เลยเป็นโรงตาลเล็กๆโรงหนึ่ง นี่เดี๋ยวยายแมวจะแกงให้พวกหลานๆก็มาช่วยทำต่อเช้ายายแมวทำลาบไก่นะคะ
เอาหลาวพวกทุกนี่เหรอ
แกงส้ม
นี่ไม่ใจย้อยไม่ใจย้อยกันแล้ว
แต่ก็ตรวจลูกปลานี่กันนะคะ
เออเมาไม่เมาหรือ
ปลาวง ปลาวงนะคะเดี๋ยวตอดแกงส้ม เอาเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวใส่เลย อืม ดูปลาด้วยนะคะแกงให้ล้านล้านจริงๆเลย
กินข้าวกันแล้วลูก
เอาไหม
ไปไหนแล้วยังมุก อ๋อโยนี่ ไม่เห็นในมุกเลย เบ้อ โอ้ยมุกแอบมันโมแหละเจ๊ ฮะ เอาหมูแป๊กกระยายให้น้องเลยลูก ป้ากับป้าตัวป้า ป้าเลยแล้ว โอ้ยจะไม่กลัวไหวอีมานี่เล่นเลยเหรอแมว
เอาเสร็จแล้วนะคะ
ออกมา แล้ว เป็นเจลำโพง ดีแล้วนะยังมุก ไอ้น้องคุณเพื่อนกันเลยก้าวไม่ดิกเลยนะอ้วนนะ ข้าวไม่ดิบเลยเดี๋ยวเป๊ปซี่มานี่ มันไม่ได้ด่ากันข้าวไม่ดิบ อ่าเยี่ยม
ปูหยิบจานหน่อยหน่อยได้ปู
ฮะ
จาน
แม่มาแล้วกะหมอเมฆก่อน บอกหมอเมฆเปิดนั่งไงพี่ เปิดการ์ตูนให้น้องที่
เสร็จแล้วนะคะ